ให้ทั้งใจ เพื่อฉันไม่มีโอกาสบอกเธออีกต่อไป
เท่แน่นอนครับ เพลงก็จะต้องเท่ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้เท่ที่สุดในโลก
ได้พบกันสักวันเราคงได้เจอ จะรอวันได้พบเธอและฉันนั้นมั่นใจ
สองหนึ่ง ตอนนี้เราจะ brief กับ blocking แล้ว ซึ่งเดี๋ยวตอนหกโมงเนี่ยมันจะเริ่มไลฟ์แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นหมายความว่าเราจะต้องรู้สคริปต์ทั้งหมดก่อน แล้วก็เราจะต้องทำความรู้จักกับนักแสดงด้วยนะคะ โอ้โหสตูใหญ่มากทุกคนมา
แต่ว่ามันก็คงไม่
ครั้งล่าสุดที่เราเจอกันคือเมื่อไหร่บอกเขาไปสิว่าเขาอะ ชอบด่าเราว่า
พี่ต๋องให้ฉันเปิดแชท ดี เอ็ม ไหม ให้ฉันเปิด ดี เอ็ม
ไม่เราเห็นว่าเขาได้แกล้งได้ไงแบบคนตัวเล็กอะไรอย่างงี้น่ารัก
โอ้โห โอ้โห
แต่เรารักเขาจริงๆนะ
โอ้ ยคุณผู้ชมคุณผู้ชมช่วยฉันด้วยไม่ ช่วยฉันด้วย
ทำไมไปไกลจังอ่ะ
โอเคใช่กระเด็นไกลไหม กระเด็นไกลมาก
คินพอสนุกไหมบอกเราก่อน
KinnPorsche สนุกมาก เอาอะไรมันไม่สนุกถามหน่อย ดูงานวันนี้ค่ะ ดูงานวันนี้
นักเขียนสวยไหม ทำไมมันยาก
เฮ้ย
ยาก
เอาสวยอยู่แล้ว พี่โย ไม่มันต้องใส่ ไม่มาดิคือต้องบอกว่า KinnPorsche เขาเล่นใหญ่เล่นโต เพราะว่าเขาเอาจริงๆนะกระแสมันมาขนาดนี้ถ้าไม่เล่นขนาดนี้มันก็ไม่ได้ถูกไหมแม่ กระแสมันโอ้โห ยิ่งใหญ่เกรียงไกรสถานฟ้าไม่แล้วบทเสร็จหรือยังก่อน
ป้าบอเสร็จหรือยังอ่ะ หนูไม่อยากโฟกัสเรื่องงานค่ะพี่เจมส์หนูไม่อยากโฟกัสเรื่องงานหนูอยากให้โฟกัสเรื่องความรัก
อะไรนะ อยากให้โฟกัสเรื่องความรัก
หนูไม่อยากพูดถึงงาน
เพราะว่าจริงๆอะตอนนี้คือจะบอกว่าพอเห็นหลาย ๆ คู่หรือว่าน้องๆหลาย ๆ คนที่มารวมกันวันนี้ โอ้โหไม่ดังให้มันรู้ไปแล้วไปดอกแต่ละคนน่ะเข้าใจปะ
จริง
เหมือนแบบ
แต่ดังสุดนะพี่อ่ะ
พี่ไปแล้วครับ มาค่ะทุกคนตอนนี้ใน Facebook ก็กำลังจะไลฟ์แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราในฐานะพิธีกรก็ stand by นะคะแล้วก็ตอนนี้มีแฟนคลับผู้โชคดีเข้ามานั่งกันข้างในแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ว้าวมันตื่นเต้น
มันตื่นเต้นมันดีใจ
คนมันเยอะมากวันนี้
จริง
ในสตูเรากว่าล้านคน
ในสตูล้านคนอุ้ยยังไม่เห็นคำว่าคินพอร์ชขอดังๆในสตูกว่าล้านคน้ไม่พอแต่ในไลฟ์สดคือตอนนี้ปาเข้าไปประมาณห้าสิบล้านคนแล้ว
ค่ะ อ่ะนะคะ ขายของไม่ได ค่ะ ที่สำคัญคือตอนนี้ในไลฟ์สดของเราอยู่กันที่ร้านเจโยกค่ะ
ใช่ค่ะเพราะเมื่อกี้
คุณเจมส์
โต๊ะหกลักถังน้ำแข็งกลับบ้านแล้วมีคนบอก
ใช่ แล้วมีคนบอกว่ารองเท้าใครมาอยู่ที่โต๊ะเรา
ใช่นี่ล่าสุดคอมเมนต์ขึ้นมาแล้วเพราะว่าต้องบอกคุณผู้ชมว่าใครที่คอมเมนต์อะไรกันเข้ามาดิฉันเห็นหมดเลยนะคะเพราะว่าตัวใหญ่มากนี่ล่าสุดมีคนบอกว่าแม่เจมส์พี่เจมส์ชอบพิธีกรมาก
ยังไงคุณ ใช่ค่ะ อ๋ออ่านคอมเมนต์ตัวเอง อ่านคอมเมนต์ตัวเองค่ะทุกคน
เห็นไหมคุย
นะคะ
พี่โซกรี๊ดพี่โซ
อ้าวกรี๊ดสิทุกคนกรี๊ดสิกรี๊ด
เนี่ยเห็นไหมล่ะ เออ
ตอนแบบเมาเมาตอนเมาเมา
โอ้ไม่เคยดูเลย
ทำไมทุกคนดูแบบผักใส่ไร้ส่งเจโยกจริงๆเจโยกก็แซบนะเออดูลองดูเขาเต้นไหมล่ะ
ลองสักหน่อยสักหน่อย ต้องรอดูในเรื่อง
เออเรามาหาบอดี้การ์ดดีกว่า ที่นี่มีบอดี้การ์ดทั้งหมดกี่คนคะบอดี้การ์ดของคุณคินอยู่ตรงไหนฮะ
อยู่นี่ครับ
อุ้ยเอาละเอาละเอาละเอาเอาอีอีสองเอาอีกแล้วค่ะ
คุณหนูอะ
ไม่ได้ฉันขออยู่ตรงนี้
อ่ะไม่คือคือจริงๆตอนนั่งฝั่งหนูนะก็คือบางคนหันมามองกี่รอบอะสคริปต์หล่นทุกรอบเลย
อืม เออ อุ้ยมันไงมันเขิน
เธอน่ารักมาก
เอาไง
คืออันนี้คือขอขายแบบเมนในเรื่องเลยวันนี้เลือกแล้ว
เออเลือกแล้วนะ
เลือกแล้วแล้วก็ทุกคนบอกว่าเห็นไหมทุกคนบอกว่าแบบเขินเขินเขินแบบโดน
ไม่เขาบอกว่าโต๊ะโต๊ะห้าน้ำแข็งหมดครับ
ออกจากร้านเจโยกก่อน
ยากที่จะโฟกัสด้านของการแสดงดีกว่า ให้น้องๆได้ได้ได้ด้านของการร้อง
เออ
แต่ถ้าจะให้ลองก็ได้
เพลงไป ก็เราก็ได้ถ้าถ้าเมื่อไหร่ที่มีเพลงประกอบละครเราก็สามารถที่จะ cover หรือที่จะเต้นได้อยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะเพราะกว่า
ฮะ ฮะ ฮะ
origi
ฮะ
ซึ่งบาร์โค้ดร้องเพลงประกอบด้วยใช่ไหมลูกหรือว่าเพลงเพลงอะไรนะที่หนูร้องเมื่อกี้ตอนที่พี่ฟัง
สักวันคงได้เจอ
พี่ขอท่อนฮุกหนึ่งท่อนแล้วเดี๋ยวพี่จะให้พี่สปรายร้องตาม
อ่าเพราะพี่สไปเขาเตรียม
สักวันคงได้พบกัน สักวันเราคงได้เจอ จะรอวันได้พบเธอ และฉันนั้นมั่นใจ เชื่อในความรักต่อไปนานเท่าไหร่ ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง
จังหวะสุดท้ายน้ำตายข้างเลยนะ
คือชอบเวลาเขาแตะแบบจับแตะเนื้อต้องตัว
เออเขา
เขาต้องจับจับผมก่อนไม่เขาร้องไม่ได้
กันน่ะ
เวลามันเป็นการแบบเหมือนแบบขอกำลังใจเป็น safe zone
แต่ของเราคือถ้าจับกับน้องปุ๊บก็คือญาติผู้ใหญ่
ใช่หรือไม่ก็
แค่
อาจจะกวด
กรวด
ให้พร
น้ำกวดน้ำ
กรวดน้ำ
เนาะโอเคมาถึงตาดิฉันบ้าง
ได้เลยค่ะคุณสไปร์คะ
เซ เซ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 
อันนี้มนต์หลวงพ่อกลับวัดด้วยนะฮะ ขอบคุณค่ะพ่อมากเลยค่ะ
นั่นแหละคือภาพบรรยากาศตอนทำงานค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปลาน้องๆกันนะคะทุกคนค่ะบ๊ายบาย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 
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
นี่ค่ะทุกคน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 
บาย
ไหนจะตอบของฉันอ่ะอุ้ยนี่ไง
บ๊ายบายคิดถึงทุกคนนะ
เนปโป้อ่ะ
เฮ้ยโอ้โหได้ยินป่ะเอาไม้ไปหยิบไม้มาดิ
เพิร์ดว่าอะไรนะเพิร์ดว่าอะไรนะ
บอกว่าทุกครั้งที่ผมเจอพี่โซสวยขึ้นทุกครั้งทุกครั้งเลย
คลินิกเข้าคลินิก
เฮ้ย
คลินิกเข้าไม่หยุดเลยไออันนี้ต้องบอกว่าเป็นอันนี้เป็นพิธีกรคู่ขวัญและอันนี้ก็คือพี่เพิร์ดนะทุกคนค่ะ
จริงๆพี่เพิร์ดน่ารักมากพี่เพิร์ดน่ารักมากเจอพี่เพิร์ดหลายเรื่องมาก
รู้จักกับพี่เพิร์ดตั้งแต่เจมยังไม่ทำ YouTube
ประมาณ
เป็นพนักงานบริษัท
หกปี
หกปี
ใช่
ตอนนั้นพี่พี่เพิร์ดวิ่ง cast โฆษณาเจมเป็นพนักงานในโม
ใช่ ตอนที่เขาเป็นนักศึกษาอยู่
ใช่เป็นนักศึกษาอยู่ยังเรียนอยู่เลยตอนนั้นอ่ะผมพิธีกรคู่ขวัญของฉันวันนี้ค่ะ
ขอบคุณ
แม่แม่
ด้วยก็คือสนุกมากๆแล้วก็ครั้งหน้าถ้ามีโอกาสเรามาทำ
จอยกันอีกได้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  เราบอกของกันเราโอเคได้แม่ดิว นั่นแหละค่ะทุกคนฝากติดตามด้วยสำหรับ KinnPorsche The Series เฮ้ยเดี๋ยวเราไปหาพี่โยกกับพี่ปอยนิดนึง KinnPorsche The Series นะจ๊ะฝากติดตามด้วยนะจ๊ะนี่นะจ๊ะ ขาย box set เลยแล้วก็นิยายขายอยู่
ขายอยู่
ขายอยู่
ขายอยู่ค่ะแม่ค่ะ
นิยายค่ะขายอยู่ค่ะขายอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้
ขายอยู่ค่ะขายอยู่
เออไปซื้อกันได้นะคะแล้วก็ฝากติดตามซีรีส์ด้วยเนาะบ๊ายบายค่ะ